ฮัลโหล ปิ้ง ปิ้งปุง วันนี้เราเปิดรายการกันในรถครับกำลังเดินทางไปร้าน Playground Six เพราะว่ามีแฟนคลับใช่ไหม
ใช่
ผู้ติดตามใน YouTube ท่านหนึ่งถามมาว่ามีท่าอื่นๆที่น่าสนใจบ้างไหม เขากำลังฝึกตอนนี้สามร้อยหกสิบ อยากให้เราเอาลองมาแนะนำสามร้อยหกสิบ ที่เราเล่นกันประจำผมเรียกว่า สามร้อยหกสิบ ยู เอฟ โอ ก็คือเป็นการหมุนแบบทีเดียวม้วนเดียวจบ แล้วก็สี่ล้อติดพื้นพร้อมกันโดยที่ไม่ยก เพราะถ้าเกิดยกมันจะเรียกว่า spin สามหกศูนย์ แต่นี่เราไม่ spin มัน snap แบบ four wheel drive ก็เหวี่ยงทีเดียวจนครบรอบไปเลย
ซึ่งหลังจากปล่อยเทปนี้ไปผมตั้งใจอยากเรียกชื่อท่านี้ว่า Snap สามร้อยหกสิบ Donut Drift นั่นเองเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน เพราะมองในมุมเดียวกันนี้จะมองเห็นว่ามันไปคล้ายคลึงกับเทคนิคการดริฟต์รถแบบโตเกียวดริฟต์นั่นเอง
ซึ่งมันก็ยากเอาเรื่องอยู่ แล้วมันก็สามารถปรับใช้กับ wave ramp ปรับใช้กับทางลาดลงแบบ downhill ได้ หรือเล่นแบบ flat ground แบบทางเรียบได้ครับผมก็ลองติดตามกันดู ขอบคุณที่ถามกันมาแล้วเราก็จะได้แบบเอาตรงนี้นะพี่เออมาเป็น choice ในการเลือกเทคนิคต่างๆ มาแนะนำแต่ละคนว่ามันมีท่าอะไรใหม่ๆมั่ง รับรองครับ surfskate ไม่ตันหรอกครับ มันยังไปได้อีกเยอะๆ ถ้าเรานำเทคนิคใหม่ๆ มามาผสมผสานกันนะครับ มันก็จะได้ท่าใหม่ๆเกิดขึ้น เดี๋ยวลองตามดู ตอนนี้เราอยู่หน้า Pavement พอดีพอดีเลย มาเชียงใหม่แวะมาช้อปปิ้งได้นะครับที่ Pavement ที่วันนิมมาน โอเค เดี๋ยวเจอกัน ตามมาเลย วู้สวัสดีครับ ปิ้งปุงพบกับ Surfskate Tips Surfskate ที่มีแต่เทคนิคการเล่นท่าแปลกๆ ใหม่ๆท่าอะไรที่มันแบบเขากำลังอินอินนิยมกันนะครับผมก็วันนี้เราก็มาที่ Playground Six แล้วก็ตั้งใจจะมาตามคำแนะนำของแฟนคลับใน YouTube นะครับที่ถามว่ากำลังเล่นฝึกเล่นท่า สามร้อยหกสิบ ยู เอฟ โอ ครับท่า สามร้อยหกสิบ Snap เนี่ยมันก็มีรากมาจากการเล่นท่า หนึ่งร้อยแปดสิบ Snap บวกกับ Reverse ที่เราเคยได้แนะนำไปในคลิปก่อนก็จริงนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงคือท่าเนี้ยคนจะฝึกเล่นได้ต้อง snap ได้แม่นยำมากจนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือเกินกว่านั้นที่เราเรียกว่า สองร้อย ก็คือแทนที่เราจะ snap มาแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาใช่ไหมครับ ท่านี้ต้องเหวี่ยงเกินเหวี่ยงเกินรอบ เพื่อให้เรามีจังหวะในการสวิงและบิดตัว ถึงจะเกิด สามร้อยหกสิบ ได้ ซึ่งผมพยายามที่จะแบบแยกให้เห็นได้ชัดว่ามันต่างกันจริงๆ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ reverse กับ สามร้อยหกสิบ ต่างกันยังไงนะครับ ลองดูกัน อันนี้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ reverse นะครับ front side มันจะมีจังหวะที่เราเรียกว่าจังหวะพักตัวนิดนึงนะครับ ก็คือมาแล้วเหวี่ยง เมื่อกี้คือแบบ reverse มันจะมีจังหวะถอยหลังมานิดนึงเพื่อให้เราได้พัก แต่ว่า สามร้อยหกสิบ ม้วนเดียวจบเนี่ย มันมีความต่างครับ เพราะว่ามันไม่ได้เกิดจากการพักหรือทำให้เร็วขึ้น แต่มันเหวี่ยงให้เกินรอบไปเลย เพื่อที่จะสามารถบิดมาได้ เพราะฉะนั้นเรามาดูกัน วางตำแหน่งเดียวกัน แต่ หมุน นั่นแหละครับคือความต่างท่าที่สองที่เรามานำเสนอวันนี้จากรากท่าแรกคือต้องเหวี่ยงให้เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เหวี่ยงให้เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็น สองร้อย องศา หรือมากกว่านั้นยิ่งดีครับ เพื่อที่ทำให้การสวิชกลับ กลับมาได้ง่ายขึ้น นั่นเอง ไปกันวู้เทคนิคของผมนะครับ คือการ เล่นโดยการที่เหวี่ยงตัว snap ให้เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยยี่สิบ เหวี่ยงครับสมมติเรามามุมตรงใช่ไหมครับ ผมจะเหวี่ยงไป snap ปกติเรา snap หนึ่งร้อยแปดสิบ ใช่ไหม ผมจะเหวี่ยงเกิน เกินประมาณนี้พอเกินปุ๊บ หน้ามองเหวี่ยงมือกลับ มันจะไปรวดเดียวเลยม้วนเดียวจบ ลองดูอีกครั้งนะครับ แล่นมาใช่ไหมครับ แล้วก็เหวี่ยงให้เกิน ชุบ เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ มาเอียงมาด้านนี้เล็กน้อย จากนั้นผมก็บิดหน้ามาแล้วเหวี่ยงกลับ ประมาณนี้ เทคนิคมีการวางเท้ายังไง อ้าวมาดูกัน ขอชอล์กหน่อยครับ ชอล์ก
ชอล์กวิ่งเอาชอล์กเลย
ครับผมชอล์กมาแล้วนะครับผม โอเค ผมจะวางตำแหน่งไว้นะครับ ผมจะวางเท้า ใกล้กับน็อตนะครับ เพื่อที่จะอย่างน้อยฝ่าเท้าผม ทับน็อตไปประมาณหนึ่งตัวตัวนี้นั่นเองตัวนี้นะครับ ส่วนเท้าหลังเหมือนเดิมครับ snap แต่คราวนี้ผมให้น้ำหนัก เต็มๆไปเลย โดยที่ส้นเท้าจะโผล่มานะครับผมเพื่อที่จะได้ยันได้ เพราะมันคือ frontside นะครับผม ตามนี้ทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันนะครับ อย่างที่บอกล้อไม่ควรยกจากพื้นนะครับผม มันจะไม่เหมือนกัน เพราะถ้าเกิดล้อยกจากพื้น มันจะกลายเป็น spin spin คืออะไร spin ก็คือ feeling เหมือนอย่างเงี้ยครับ เหมือนเรายกแล้วเหวี่ยง เนี่ยเหมือนยกแล้วเหวี่ยง แบบนี้ไม่เอา เราจะไปแบบสี่ล้อติดพื้น ติดพื้นจริงๆนะครับผม ไม่ยกเลยก็คือ drift แบบ four wheel drive สี่คูณสี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปทำกันดู ซึ่งถ้าเกิดเราเล่นได้ปุ๊บนะครับผมก็สามารถเล่นบน wave ramp เล่นกับทางลาดเอียง เล่นกับ ระฆังพีระมิดได้หมดเลยครับแล้วท่านี้ถ้าเราเล่นชัวร์ปุ๊บสามารถไปฝึกเป็น alley oops ก็ได้และในอนาคตก็สามารถฝึกให้มันเป็น aerial alley oops ก็ได้อีกนะครับผมเพราะฉะนั้น ลองฝึกกันดูครับเดี๋ยวลองไปดูเทคนิคกันอย่างช้าๆไปเลย ตำแหน่งเท้าจะวางอยู่ตรงนี้นะครับอย่างนี้เลยทับหมุดหนึ่งตัวเห็นไหมตรงนี้ ประมาณนี้เหลือไว้สามตัว ผมจะเอาเหลือไว้สามตัว ส่วนเท้าหลัง ผมจะเอาไว้ประมาณนี้ ให้มีส้นเท้าโผล่มา เพื่อที่เวลาผมยันจะได้ยันง่ายๆจะได้แบบ ไปง่ายๆอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้ ล้อจะต้องไปอย่างนี้นะครับ ใช่ละวาง
ท่านี้ในอดีตจะเกิดขึ้นจากจุดขายของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนั่นก็คือ Swelltech นั่นเอง ซึ่งในปัจจุบันสามารถนำมาดัดแปลงใช้กับ Truck Spring Adapter ได้แทบทุกยี่ห้อนะครับ ส่วน bushing ก็ต้องใช้แรงมากหน่อย ต้องพยายามมากขึ้น สปริงจึงทำให้มันเล่นง่ายขึ้นนั่นเอง เพราะมันมีความยืดหยุ่นสูงครับ แต่ก็อีกนะครับ เพราะมันมีความยืดหยุ่นสูง จึงทำให้หัวปักได้ง่าย พึงระวังอันตรายจากการล้มให้ดี
เทคนิคนะครับ จำไว้เสมอนะครับว่าเราจะเหวี่ยงเกินพอเกินปุ๊บเท้าหน้านะครับ กดทิ้งน้ำหนักไว้เยอะๆเท้าหน้านะครับพอวาดปุ๊บพยายามกดมันเน้น บิด อีกทีนะครับผม snap เกินปุ๊บ ตำแหน่งเท้าข้างเนี้ยครับผมจะ กดเยอะๆหน่อย แล้วก็บิด มันจะหมุนทีเดียวเลยคุณที่เนี้ย เอาไป adapt ใช้กับที่อื่นๆได้สบายย่อเข่า จังหวะดีๆนะครับคุณจะรู้ทันทีเลยว่ามันมีการเสียดสีของล้อข้างนี้ แล้วหันมาแบบนี้ นี่คือโยนโบลิ่งเว้ย โอเคครับ แล้วพบกันใน Surf Skate Tip ครั้งต่อไปกับอุปกรณ์ใหม่ๆดูนั่นดิ ตั้งรอไปเลย ตั้งไว้ทำอะไรนะ แลมชันไม่พอเดี๋ยวเจอกันใน Surf Skate Tip ว่าเราจะเอามาทำอะไรกันอีกที โอเค แล้วพบกัน ครั้งหน้ากับท่าอะไรนั้น Request เข้ามาครับเราจะได้ลองเอาท่านั้นมาขยี้มาเกาให้ดู อย่าลืมนะครับท่านี้ สี่ล้อไปพร้อมกันเหยียบให้แน่นๆเหยียบแล้วก็ ฝึกให้คล่องมันจะได้เล่นกับอะไรก็ดูเนียนตานะครับผมพบกันใหม่กับ Surf Skate Tip ครั้งหน้าแล้วเจอกัน Dry Surfing ที วี สวัสดีครับ
ดานดิ
นี่
หลังงาน
เนี่ย Snow Peak สวยจัง
อ๋อ พร้อมค่ะ
ใช่ครับ ทุกๆท่าที่เราแนะนำไปทุกๆ trick บางทีมันก็ไม่ง่ายครับ อาจจะมีพลาดได้แบบนี้ แบบนั้น และแบบนี้ เพราะฉะนั้นตอนจังหวะที่พลาดนะครับ อย่าเพิ่งท้อใจครับ พยายามหาจังหวะว่าเราพลาดเพราะอะไร บางทีเราอาจจะเหยียบหัวเกินไป บางคนนะครับ อาจจะถนัดเหยียบต่ำกว่าจุดนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้ามือใหม่ ผมแนะนำให้เหยียบตรงนี้ก็จริง แต่ถ้าเกิดตำแหน่งที่ผมเล่นบ่อยๆ ผมจะลงมาประมาณหนึ่งฝ่ามือ เพราะเราจะไม่ใช้พลังแห่งการกด pivot เดี๋ยวก่อน มาถึงตรงนี้ผมว่าต้องมีคนสงสัยแน่เลยว่าท่านี้มันมันต่างอะไรกับท่านี้อ่ะผมจะแยกแยะให้ดู อันนี้คืออันหนึ่งเป็น pivot pivot สามร้อยหกสิบ อีกอันหนึ่งเป็น snap สามร้อยหกสิบ
Pivot คือการสลับตำแหน่งเอาเท้าวางตำแหน่ง
มาดูกัน ฟังก่อน
nose เพื่อให้กดได้ง่ายขึ้น
เริ่มต้นจาก pivot สามร้อยหกสิบ ที่แบบเด็ก street เขาเล่นกัน ก็คือเวลาคุณมาปุ๊บใช่ไหมครับ คุณอาจจะเล่นเหยียบหัวเหยียบท้าย
ใช่ครับ มันทำให้ snap ง่ายขึ้น แต่มันไม่ใช่การ snap เพราะการ snap ต้องวางตำแหน่ง stance เท้าอยู่ข้างหลังนะครับ
แต่ท่าของเรามันไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะถ้าเกิดคุณเหยียบหัวมากๆ ใช่ครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะ pivot ได้ pivot ก็คือการกดหัว ซึ่งมันไม่เท่เลย มันไม่ชอบเลย ถ้าจะทำให้ดี มันต้องแบบนี้
ถ้าสังเกตดีๆ จะมีเสียงล้อลากกับพื้นทั้งสี่ล้อเลยนะครับ
เกือบลืมเกือบลืมครับ เกือบลืม ทริปแถมให้ มือใหม่ไม่ต้องจำเป็นต้องเล่นบนนี้นะครับผมผมเพราะว่าพื้นยางมะตอยมันดูดมาก พื้นคอนกรีตก็ยังฝืดไป ไปฝึกเล่นกับพื้นที่เป็นปูนขัดมันนะครับ น่าจะช่วยได้เยอะพื้นหินอ่อน ฝึกเล่นได้แต่ระวังนะครับ ลื่นเกินไปก็คุมไม่อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าฝึกมือใหม่พยายามไปฝึกกับพื้นที่เรียบเรียบมากๆ จะช่วยคุณได้เยอะเลย เชื่อผม แล้วจากนั้นเมื่อคุณเริ่มคล่องใส่แรงมากขึ้น คุณก็จะมาเล่นกับพื้น หยาบช้าแบบนี้ได้ ไม่ว่าพื้นแบบไหนคุณก็จะสามร้อยหกสิบได้ เชื่อผมครับ เล่นแบบ street ดีที่สุด แล้วค่อยไปต่อบน ramp บน wave ramp ก็ว่ากันไปเป็นท่าที่ combination ได้นะครับ เอาไปใช้กับงานแข่งก็ได้เช่นกันนะครับผม แล้วเจอกันในเทปหน้านะครับ สวัสดีครับ